สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ
ครับผม
AppAccThai มาพบกับทุกท่านอีกแล้ว
ครับมามาอีกแล้ว
แน่นอน มาทีไรก็ต้องมีไอเทมใหม่ๆ มานำเสนอ
ครับผม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสายพกพาลำโพงขนาดกระทัดรัดนะ ห้ามพลาดตอนนี้เลยพี่เตอร์
เสียงดีราคาไม่แพงบอกเลย
ใช่แบรนด์นี้นี่บอกเลยว่าการันตีเรื่องคุณภาพ
เสียงดีทุกรุ่น
ใช่ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาในแนวแบบทรงกระบอก
ครับ
นะครับ แล้วผมเชื่อได้เลยว่าท่านที่ได้ไปนี่ต้องหลงรักไอ้ลำโพงบลูทูธพกพาตัวนี้แน่นอนพี่เตอร์
แล้วก็บอกเลยออกคอลเลกชันใหม่มานี่สีสันสดใสเป็นเป็นครั้งแรกของแบรนด์นี้เลยนะที่มีหลากสีให้เลือก
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ มีถึง สี่ สีครับ
ครับผม
ตัวนี้คือลำโพงบลูทูธ Tronsmart T เจ็ด Lite นะครับ
Tronsmart T เจ็ด Lite นะครับนี่เลย
ตัวนี้ นะครับของแท้รับประกัน
อ่า
สิบแปด เดือนที่ AppAccThai ของเรา
ครับผม
นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มาพร้อมพลังเสียงขนาด
ยี่สิบสี่ วัตต์
โอ้โหทรงกระบอก
แล้วก็สามารถเล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ เบสแน่นกระชับเสียงกลางชัดเจนเลย
ครับผมก็เทคโนโลยีของ
นะครับ
Tronsmart โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ทุกรุ่นของ Tronsmart นะฮะก็มี ดี เอส พี ทุกรุ่นนะ
ใช่
ชิป chipset ที่เป็นบลูทูธของเขา ดี เอส พี ทุกรุ่น
ตัวนี้เชื่อมต่อไร้สายผ่าน
นะครับ
Bluetooth ห้าจุดสาม มิเตอร์
ห้าจุดสาม แล้ว
ใช่ครับนะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้
แล้ว
ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด
เจ็ดนี่คือทิ้งลงน้ำได้เลย
ครับผม
แต่ว่าอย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 ่าไปแช่นาน
อ่ะ
คือหมายความว่าจริงๆแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุนะลำโพงตกลงไปในน้ำอะไรเงี้ยไม่พัง
อ่าใช่
แต่ว่าฟลิปที่ปิดในช่วง
ครับผม ช่องชาร์จเขาให้ปิดปิดให้สนิท
ต้องปิดให้สนิทนะ ไม่ใช่ไอ้ฟลิปปิดชาร์จเปิดโยนลงไปเจ๋งเหมือนกันนะครับ
<coughs> นะครับ
นะฮะ
ก็
อ่ะมีฟังก์ชันอะไรบ้างพีเตอร์
ตัวนี้นะก็มาด้วย ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะที่บอกไว้แล้วก็ Pairing Stereo เป็นแบบ True Wireless ได้
ซื้อไปสองตัวเชื่อมต่อกันแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอนั่นเอง
ครับผม แล้วก็รองรับการเล่น Micro เอส ดี card
อ๋อ
นะครับ ยู เอส บี ไม่มีนะ เป็น Micro เอส ดี card
เมแค่นั้นก็พอแล้วฮะ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับยังรองรับแอปของ Tronsmart ด้วย
อ๋อมีแอปโอ้ตัวแค่นี้มีแอปด้วย
อ่ะนะครับ ก็สามารถปรับ
อ่า
Equalizer ผ่านแอปได้เลย หรือถ้าไม่โหลดแอปมาเล่นก็ปรับที่ตัวได้ เขาสามารถปรับแบบว่า Indoor Outdoor ได้เสียงนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีไฟ แอล อี ดี ด้านข้าง
อ่า
เพิ่มบรรยากาศในการฟัง ซึ่งก็สามารถปิดได้นะถ้าไม่ชอบ
นะ ครับผม
นะฮะ นี่มาดูตัวจริงเลยดีกว่าพี่ช้าง นี่แหละตัวนี้สีดำนะฮะ
สีดำนี่ฮะนี่ดูตัวจริงก่อน
อ่าสีดำอ่ะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แล้วทำไมต้องตั้งใกล้กันล่ะครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูฮะ
สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยสีเขียวเขียวอ่อน
สีเขียวอ่ะสีเขียวก่อนแล้วกัน
อ่านี่ครับอ่า
สวยๆอย่างนี้
นี่ครับอ่านี่ครับอ่า
นี่ ด้านข้างเป็น passive สองฝั่งนะ
ครับผม
แล้วตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาพี่ช้างเวลาเราตั้งแนวนี้
ฮะ
นะเสียงเบสจะออก ตรงช่องนี้สมมติตั้งกับพื้นนะครับ
อ่า
หรือว่าถ้าเรานอนแนวนอนเขามี rubber foot นะไม่ให้มันกลิ้ง
ครับ
นะครับใส่ใจดีไซน์
หรือจะห้อยก็ได้
นี่เลย
อ่า ท่านมีจักรยานออกกำลังกายก็ห้อยไปเลย
นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะ pairing Bluetooth
ครับ
นี่เดี๋ยวครบเลยนะครับ ตัวนี้รับสายได้นะอย่าเผลอนะนะ
อ่า ครับ
มันแอบโทรออกก็ได้นะ
ใช่นะ
นี่เลยชาร์จไฟกับ
อันนี้ช่องชาร์จไฟ
กับ micro เอส ดี card
ชาร์จไฟนี่คือมีหัวชาร์จมาให้ไหมไม่มีนะ
ไม่มี มีแต่สาย
ก็มีแต่สายนะครับ
Input สามจุดห้า ไม่มีนะครับ
ชาร์จไฟผมอยากให้พีเตอร์แนะนำนิดนึงว่าควรใช้หัวชาร์จกำลังไฟขนาดเท่าไหร่กระแสยังไง
ตัวนี้แนะนำให้ใช้ของสมาร์ทโฟนของเราเลย
ครับ
ส่วนใหญ่มันที่ ห้า โวลต์ สองจุดห้า แอมป์หรือ สอง แอมป์นี้เหมาะมากนะครับ
กี่ชั่วโมงเต็มเนี่ยประมาณ
ตัวนี้ชาร์จตัวนี้สำหรับของ Tronsmart ชาร์จก็ประมาณ หก ชั่วโมง
หกชั่วโมง
นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบว่า
นะ
สองจุดห้า แอมป์ก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงเต็ม
สี่ชั่วโมงเต็ม
นะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ว่าปรับเสียงของ Tronsmart เขานะฮะ
ครับ
นะฮะสวยนะครับ สีชมพู
อ่า
นี่เลย Tronsmart
ครับ นี่เลย
สวยนะครับ
สวยครับ สวยทุกสีนะครับ
นี่
มีสายให้เรียบร้อย สี สีน้ำเงินหรือสีกรมท่าแหละผมว่านะ
สีน้ำเงิน อ่ะ สีน้ำเงินตัวนี้ผมเปิดอยู่นะ
นี่
นี่ไฟเขาเป็นแบบนี้นะ
อ่า นี่ฮะ อ่า นี่ฮะ มีไฟมีด้านเดียวไหม หรือสองด้าน
สองด้าน
สองด้านนะ
ก็ปิดได้ฮะ กดปุ่ม power สองครั้งก็ปิดไฟนะ
อ่า
นี่
อ๋อ นี่ฮะแต่ผม
กดสองครั้งก็เปิดออกมา
ใช่ แต่แน่นอนถ้าท่านใช้ไฟแบตเตอรี่มันก็ใช้เยอะขึ้น
นะ อ่ะครับผม
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อ่ะ นี่เปิดขึ้นมาแล้ว
นะฮะ
สีน้ำเงินก็สวยนะ
สีดำทีนี้
สีดำก็สำหรับท่านใดชอบสีดำ แต่สีดำสายเขาจะเป็นถัก
ใช่ เป็นลายลาย เป็นสายถักลายลายหน่อยนะครับ
นี่เลย
ก็ พูดถึงเรื่องคุณภาพก่อน Tronsmart เนี่ยต้องบอกว่าเราก็จำหน่ายแบรนด์นี้มานานมากซึ่ง
ครับผม
ไม่เคยทำให้คุณผู้ชมผิดหวังในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่กล้ารับประกันนานถึง สิบแปด เดือนนะครับนะฮะก็ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยบอกเลยว่า
ครับผม
Tronsmart เนี่ยการันตีคุณภาพตัวเองมานานแล้วนะครับ
ครับผมมี
ด้วยเทคโนโลยีของเขาด้วยนะครับ
นี่ดูตัวนี้มีวูฟเฟอร์นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ passive สองตัว
ครับ
นี่เลย
นี่ฮะ
นี่ รองรับแอปก็รองรับได้ทั้งของ iOS แล้วก็ Android นะ ครบเลย
โหลดได้เลย
โหลดได้เลยนะก็
นะครับ
search คำว่า Tronsmart เลย
ครับผม
จะมีแอปเขาโผล่ขึ้นมาเลยก็ดาวน์โหลดได้เลย
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาเนี่ยพูดเลยดีกว่าตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่เตอร์
พันห้าร้อยเก้าสิบนะ ยี่สิบสี่ วัตต์รับประกันปีครึ่งนะ
โอ้โห สิบแปด เดือนนั่นแหละ
ครับ สิบแปด เดือน แต่มีข้อแม้ว่าต้องเก็บกล่องไว้นะสำหรับแบรนด์นี้
ใช่
กล่องห้ามหายเลย
นะครับแล้วก็บอกเลยว่า
นะครับ
โอ้โห คุณภาพเสียงตัวนี้นี่เล็กพริกขี้หนูเลยนะ
ครับ
มาลองฟังกันหน่อยดีกว่า
อ่ะ
นะครับ มาลองฟังกันดูฮะ เนี่ยฮะ ฟังเลยครับ ผมยังชอบเลยนะตัวเนี้ย
It's all the same, some things never change. I couldn't stop and say you know. It's all the same, you won't take blame, even when you are going up. Oh my, oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save you now. Oh my, oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. Oh my, oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save you now. Oh my, oh my, you're my broken love. So come on, let me show you how.
โอ้โห
เสียงร้องรายละเอียดคมชัด
ใช่
เบสกระชับแน่นเลยแม่
คือ จริงๆต้องบอกว่าผมไม่ค่อยห่วงเรื่องคุณภาพเสียงของ Tronsmart พีเตอร์ เพราะว่าที่ผ่านมาทุกรุ่นใช้คำว่าทุกรุ่นเลยเนี่ยเขาการันตีคุณภาพเสียงอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
เพียงแต่ว่าแต่ละคอลเลกชันแต่ละโมเดลที่ออกมาเนี่ยจะมาด้วยกำลังขับหรือว่าดีไซน์แบบไหนมากกว่า
ใช่ครับ แล้วก็เปิดตัวด้วยราคาที่แบบว่า
ซึ่ง ผม ใช่
เออ
ผมมองว่าไซส์อย่างเงี้ยครับ เป็นไซส์ที่กำลังดีนะครับพลังเสียงนี่บอกได้เลยว่าฟังในบ้านหรือนอกบ้านได้สบายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ขนาดเนี่ยบอกเลยพกพาง่ายนะครับ ราคาเป็นมิตรด้วย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันนาน มันมันคือมันค่อนข้างที่จะ
ตอบโจทย์ครบอ่ะ
ใช่นะครับ
คือมันเล่น memory ได้ด้วย
ใช่ครับ
บางทีเราอยากใช้สมาร์ทโฟนไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
หิ้วไปปั่นจักรยาน ใครตีกอล์ฟซื้อไปรถกอล์ฟก็ได้ ไปฟิตเนสก็ได้ ครบเลย
ใช่
ไปเที่ยวพกได้ง่ายนะครับ
ผู้หญิงผู้ชายมีสีให้เลือก
ได้หมด ใช่ครับ นะ
สวยจริง
สวยครับ แล้วก็เสียงดีเป็นลำโพงที่สวยและเสียงดีพกพาง่ายครับ
แนะนำเลยแนะนำเลย
ใช้คำนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ บางท่านอาจจะถามนะ มันก็เหมือนกับตัว
อ่า
เจ บี แอล Flip
ครับ
นะครับบอกเลยว่า
โอ้ยนานละ นานละ
Flip ก็มี Flip หก ออกมาแล้ว
อ่า
อ่า นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มกว่าเยอะ
เออ อุ้ย พูดงั้นดิ เออ ไป
พันห้าร้อยเก้าสิบ
เอ้ย ไปเคลมเขางั้นไม่ดีนะพีเตอร์
นะฮะ ก็ ก็สำหรับท่านใดที่
เป็นคนที่ใส่อย่างนี้เหรอ
สำหรับท่านใดที่มอง
อ่ะ
มองความคุ้มค่า
<laughs> ใช่
มองความคุ้มค่า
นะซื้อความคุ้มค่าแล้วก็กับเม็ดเงินที่ท่านจ่ายออกไป
ซื้อความคุ้มค่า ใช่ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ก็บอกเลยว่า
คือมุมมองผมแนวนั้นนะฮะ
คุ้มแน่นอนนะสำหรับ Tronsmart อ่า
ครับผม ที เจ็ด Lite
ทีเจ็ด Live นะครับ
ครับผม
วันนี้ โอ้ย ลืมไปสนใจก็สั่งซื้อได้นะ
ครับ
ผ่านช่องทาง Facebook Inbox มาเลย
ครับผม
หรือว่าจะแอดไลน์แอดร้านของเรานะหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม
ฮะ
หรือจะแวะมาที่ร้านของเราก็ได้
มีหน้าร้านนะครับ วงเวียนหลักสี่บางเขน
เปิด Google Map แล้วก็พิมพ์กันว่า
AppAccThai ภาษาอังกฤษนะ
ใช่ เนี่ยชี้ที่จอด้านหลังพีเตอร์ AppAccThai ครับด้านหลังอะจอด้านหลังนี่เนี่ยจอพีเตอร์
อ่ะ นั่นเลย อ่ะนะครับ
ชี้หน่อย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 นี่นี่นี่ด้านหลังนี่ AppAccThai อ่านั่นแหละนั่นแหละ
นี่เลย
อ่านั่นไลน์แอดร้านนะครับนี่เลยนะครับ
นะครับ ครับผม
นะหรือเบอร์โทรร้านก็ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้ ห้า หก ห้า เก้า หก แปด เก้า
ครับ
นะจัดส่งทั่วประเทศให้เลย
ครับผม
ครับผมวันนี้ผมกับปีเตอร์ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามรีวิวของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ